ตายตัวนี้ไหมโอ้โหโอ้ยโยนขึ้นมาเทิงรถดูดิตัวใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ยบังดิแม่พี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลยไหมเอาเมียเอาเมียขึ้นลึกมันต่อหนาโพดเอารถอุ้ยงามงามงาม
ไม่คือเบาเนี่ย
เฮ้ยเอาเมียเอาเมียจ่อจ่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเต็มเต็มพี่น้องเต็มเต็ม
พอเนี่ยครับเนี่ย พอเนี่ย
สวัสดีครับ หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง เสร็จเข่าเสร็จหน้าแล้วก็ออกหาปลาพี่น้องมื้อนี้มากับพ่อกำนันทีมงานพ่อกำนันเอาเบิ้งหมายเบิ้งหมายพี่น้องลำห้วยบ้านโด เรียกหมายพี่น้องตรงนี้น้ำลึกพี่น้องลำห้วยบ้านโดน้ำลึกขยับอีกจังหน่อยเอาไปไปไปกันเฮ้าพี่น้องเบิ้งหมายลำห้วยบ้านโดนี่เบื้องเบื้องหนึ่งพี่น้องกำลังเรียกอยู่ว่าจะเอาหมองใดปลาปลาบอนอยู่ปลาบอนอยู่ปลาบอนตลอดเลยมามาทีมงานมาแล้วเซียนวันมันตะพ่อกันในปีนี้แล้วพอใหญ่ต่อกับมันตะมาพ่อกันพร้อมนั่นเจอกันหลายงานแล้วเอาเตรียมเตรียมดางกัดแล้วพี่น้องมันหมานเด้อมือนี่พูดละโค้งพุ่นพี่น้องสีสีไหลมาทางพุ่นสีไหลปลาทางพุ่นกัดกัดซะนี่นี่กำลังเตรียมเตรียมกัดอยู่แต่ว่าสีไหลเขาอยู่นี่ใกล้ๆมันมีเหอะอยู่
โอ้ตาได้มาก เออ
นี่นี่นี่บอนตลอดเลยบอนอยู่เรื่อยอยู่บอนอยู่เรื่อยอยู่
อย่ามาพี่ก็ได้
เอามีรุ่นตัวใหญ่พี่น้องมีรุ่นตัวใหญ่เอาค่อยรับค่อยชม
แต่ผู้นั้น
มันมัน
สองคน
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วด่างสีชมพูสวยหมุนพ่อใหญ่แล้วก็กัดอยู่ฟังนั่นกัดไว้ตัวตัวนั่นกัดเดี๋ยวสีไล่มาสักเกินเดี๋ยวเราไม่เคลียร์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 ด่างนี่เน็กตีนได้ก็โอเคเลยพี่น้องบอดอยู่บอดอยู่ ไปแล้วพี่น้องไล่แล้วบ้านนี่ ไล่แล้วไล่แล้วพุ่น ดังอยู่ไกลๆไล่ไปแล้ว พ่อกำนัน กับเซียนต่อ เซียนวันอยู่ ถ่ายอยู่ทางพุ่นพี่น้องถ้ากัดด่าง แล้วมาแล้วไล่มาแล้ว สิปิดแล้วพี่น้องปิดปิดด่างไปนี่ ว้ายหมานหมานเด้อมื้อนี้ พ่อกำนัน ปฏิบัติการเองเลยมื้อนี้
โดนโดนแล้วเห็นบ่
ไม่บ้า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 พี่น้องสัมผัส เริ่มโดนแล้วเริ่มโดนแล้ว โอ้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 ปลายังน้อนี่แม่ เฮ้ยตามดางแล้วแม่
จับไปไหมจับอันนั้นไปไหม
ตามดางแล้วไอ้ โอ้มันมันแล้วมื้อนี้ อ๋อเคลียร์แล้วพี่น้องเคลียร์แล้ว ปิดแล้วปิดแล้ว แล้วเลยเด้พี่น้อง เคลียร์ เคลียร์อีกนิดนึง ปิดดางแล้ว เคลียร์หญ้าเคลียร์หยังขึ้น ตอนนี้มีสามสามผืน สิมาเพิ่มบ่ สันสันมาเพิ่มก็เป็นสมพรละ เอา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 พอกำนันลุยแล้วไป เริ่มเริ่มเริ่มมีปลาแล้วเด้พี่น้อง เริ่มเห็นปลาแล้วปลามาเริ่มเริ่มบ่อนแล้วนั่นบ่อนใหญ่อยู่บ่อนใหญ่อยู่ แต่ว่าน้ำเลิกน้ำเลิก แต่คิดว่าก็สิได้อยู่นะนี่แม่ มันหมานเด้อมื้อนี้ โอ้ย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  คือคือคือไม้นี่ คือคือ ไม้นี่พี่น้อง พร้อมพี่น้องพร้อมแล้ว เตรียมแหแล้ว เตรียมแหแล้ว พอกำนันเตรียมแหแล้วพุ่นพี่น้อง เอาแล้วที่ขามไปฟังพุ่นมานะ พอกำนันที่อยู่ไกลกว่าหมู่ เราเสียไปเอาฟังนั่น เราขามไปแล้ว ทางนี้กับเซียนวันกับเซียนต่อที่อยู่ฝั่งนี้ แต่มาเพิ่มกับสิเป็นสมพรล่ะสิสายจักหน่อย มันหมานเด้อมื้อนี้ เห็นตัวใหญ่ๆพี่น้อง <laughs> พื้นที่บ่ปานใดก็กว้างอยู่เพราะว่ามีมีสามคน แหผู้ละสองผืนสามผืน ฟรีเด้พี่น้อง มักไว้กันนะมักไว้น้ำว่านมักไว้แล้วก็เอาผืนไหม แต่ปลาบ่อนบ่อนอยู่บ่อนคักอยู่ สิเป็นจังไดล่ะว่าน้ำลึก เอาเอาเอาติดตามชมกัน เตรียมแล้วเตรียมแล้ว พร้อมแล้วพี่น้องพร้อมแล้ว ขึ้นแหรอบอนเฮ้ยตัวหนาดิ คือน้อยอยู่ น้อยอยู่น้อยอยู่ <laughs> บอนนี่น้อยอยู่พะนะ
บกไปน้ำล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาแม่ ต่อ <laughs> บ่ทันแล้วอยู่แหบ่ทันแล้ว คือบอนยั่วแต่ว่า บ่ถึงบ่พร้อมนั่น
ใจเย็นวะล่ะ
เอาเอาพื้นแหลกไปสิเปิดเด้อ ฮึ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  ฮึพร้อมนั่นขยับวะ ปล่อยแล้วปล่อยแล้วเร่งแล้วเร่งแล้ว ว้ายผืนแรกไปแล้วผืนแรก
วันเพิ่ง
ว้ายผืนสองไปแล้วพี่น้อง ผืนสองผืนสอง เอาเตรียมแล้วพี่น้องเตรียมอีกผืนแล้วพร้อมนั่นเตรียมอีกผืนหนึ่ง เอาเซียนวันปล่อยไปแล้วปล่อยกลางๆนี่
เห็นน้ำสีมันขุ่นออกมาอยู่ฟังกันเลยวันมันขุ่น
บ่เหลีย บ่เหลียบ่เหลียบ่เหลียพี่น้องผืนสองพร้อม ผืนสองเอาแม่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 
โอ้ยพ่อใหญ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถึงดิถึงดิ ผืนสองพร้อมพี่น้อง
เอาจัง
ขึ้นตัวหนาเลยบ่เอาแม่ <laughs> บ่เอาเลยขึ้นตัวหนาก็
อยู่ไกลวะน้องว่าอะไรมุด ตึกไหลมันแน่
อู้ขาไปฟังหนึ่งได้วะ ขามเป็นนอกด่างเลยพี่น้อง บอดใหญ่ไหลเอาเลยเอาเลย ขางด่างแม่บ้าบอดแม่
โอ้ยพ่อใหญ่
ไปขึ้นมา
เอาวันนี้เสร็จเลยปะกอใหญ่ตัวนั้น ว้าอยู่ฟังแม่ยืนยัดโดนแม่อันมันขึ้นปากแม่
เฮ้ยนี่นี่นี่เอาแม่เอาแม่
นี่ ไว้ คือเบาเนี่ย
เฮ้ยเอาแม่เอาแม่จอยจอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอแง่คักแล้วนี่
เออเต็มเต็มพี่น้องเต็มเต็มลุ้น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 
พอแง่คักแล้วตัวนี้ ไผ่เด่นไผ่ปลาคักเด่นนั่น
เฮ้ย
เอาเลย
ป้าดไปไงแท้ ไปแล้วพี่น้อง
เออ
เอ้ยเร็วเร็วเร็วกวมด่างเลยกวมด่างพี่น้อง
ไผ่
โอ้ยกวมด่างครับ
มันสิหมดมาพี่เด้อร่อมเบิ่ง
โอ้แต่ว่าไพ่ใหญ่ครับดิ โอ้ยโอ้โหเอาเอาเอา เตรียมเตรียมรุ่นเตรียมรุ่น งมกันอยู่พี่น้องงมกันอยู่ เอาเอาเอา พร้อมนั่นไปวานทั้งนอก นอกด่างกัด บ่อนใหญ่หลาย อดบ่ได้ แต่ว่ากวมด่างว่ะ เอาเอาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เสี้ยนต่อกันลังคุ้มอยู่ อืม อืมไผ่
โอ้พ่อใหญ่ไฟน้ำเหี้ยเจ้าหรอ
ไผ่อยู่แหพร้อมนั่นแล้ว
เออ
ไผ่ขึ้นแล้วแหแรก
แต่ปุ๊บปุ๊บ
คือแล้วคือแล้ว เฮ้ยตัวนี้ยังไงครับไปสองตัวเลยพี่น้อง เฮ้ยขึ้นอะไรกันวะ เอาเอาเรียกเป่าไก่เรียกเป่าไก่ เออ งาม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 
ของนี้มันเห็นแห่หวงไหม
โอ้โหโหโห ไผ่อย่างน้อนั่น
ไปป่า
ไผ่ในแหนวะ ว้าย <laughs> โอ้ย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 พี่น้อง อีกแล้วอีกแล้ว อุ้ยขึ้นอีกแล้วแม่เอาเลยเอาเลยเอาเลย ถึงถึงปู
ไปทางผมพอดีสองตัว
โอ้ย เหียบ่ออกมาไหนพี่น้อง
มันป่องปลามันออกไปไปอยู่
โอ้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 ย
ตื่นเนี่ยเนาะ
ถือคือเก่า
ถือว่า
ถือมันกวงมันกวงอยู่ ไปแล้วไปพี่น้องไปไปอยู่ในแหแม่ อุ้ยอุ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน เฮ้ยไปแล้ววะ ได้เห็นของไงหรือพี่น้องเพิ่งเอา รุ่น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  โอ้ไพ่ขึ้นจากแห บ่บ่ทันเคลียร์อยู่พี่น้อง ว่านอีกพื้นหนึ่งยังที่เคลียร์ป่ะดิ ไปแล้วพูดแล้วสองพร้อมนั่นไปแล้วสาม
ปลาขาวสูตร เพราะปลาขาวมันต้องยินยัดมันต้อง นั่น
ขึ้นอีกเลยไหม
ปลายังเอาเบิด
เอาไหมเอาไหมขึ้นลึกมันต้นหาโพดเอารถ <laughs> อุ้ยงามงามงามคุ้มแล้วพี่น้องคุ้มแล้ว คุ้มแล้วคุ้มแล้ว คุ้มแล้วคุ้มแล้วไปยังว้าย เฮ้ย
ขวาปลาขวา
ปลาคอปลาคอ โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องคุณ เว้ยตัวแรกตัวแรก เอาเซียนวัดเอาขึ้นก้อนแล้วโอ้ โอ้ใส่งามใส่โลใส่โลใส่โล เอาเอาคือคือว้ายพี่น้อง หมานหมานหมาน
น้ำขางฟังนะปลาคอนี่
เอาเอาขึ้นตัวหนึ่งแล้ว
น้ำดัง ขางฟัง
พี่น้องเอาขึ้นตัวหนึ่งแล้ว เอาเอาเอาเห็นตัวอุ้ย ยังอ่ะในในในแหวะ ว้ายอยู่ในแหพี่น้อง <laughs> ไฟขึ้นแล้วไฟขึ้นแล้ว เอาเอาเอาลุ่นลุ่นลุ่นขาวป่ะเนี่ย ไม่ <laughs> ฟ้าขาวบ่เอา โอ้ยเสียดายเสียดาย เอาแต่ตัวใหญ่เลยพี่น้องมานี่ ว้ายพอกำนันมุดแล้วพี่น้อง มุดวัดแล้วมุดวัดแล้ว ก็เริ่มหาพี่น้องก็เริ่มงมหา ปลาคอใหญ่ขึ้นตัวหนึ่งแล้ว พอกำนันมุดดู โอ้ยพี่น้องหมายสวย ปลาใหญ่ สีคือวะพี่น้อง คือคือ หากันอยู่หากันอยู่ มุดแล้วไหมพี่น้องมุดแล้วมุดแล้ว
ปลานินปลานิน
เฮ้ยปลานิน ปลานินปะนะ ปลานิน ปลานินปลานิน แผงหลายเลยปลานิ่น แผงหลายระวังจังหน่อย โอ้ใส่กำลังพอดี ปลานิล พร้อมนั่นเอาขึ้นแล้ว <laughs> ไก่ช่างอยู่ใส่
จังรถ
เอาเดี๋ยวผมเอามาให้โอ้ถือมาแล้วถือมาแล้วอ่าปลานิล
ปนินปนินปนิน
งามงามใส่กำลังสวย เก็บแล้วเก็บแล้ว เอาเตรียมแรก รุ่นปลาคอใหญ่พี่น้อง ไพ่อยู่ไพ่อยู่ เอาเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วพี่น้อง วันนี้ <laughs> โอ้ยต่อหมดแล้ว โอ้พอกำนันกับคุ้มพี่น้อง สองจุดสามจุดเลย
ปนินบ่อนนี่ไงมั่ง
มุดแล้วมุดแล้วมุดอีกแล้ว อุ้ยไพ่ทั้งก้นไหม ไพ่ทั้งก้นเจ้า พร้อมนั่นพื้นไหนอยู่หัน เฮ้ยไพ่ขึ้นไหม เฮ้ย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  เอาขึ้นมาแล้ว ปลายัง เบิ่งเบิ่งพี่น้องกันแล้วยิ้มเลยแม่นแล้วเด้
แกนว่าแกน
เบิ่ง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 เฮ้ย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  เออเออเออว้ายบ่หน่อยเลยนี่บ่หน่อย สวยๆเลยนี่ เอาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาได้พูละแต้มแล้วตอนนี้ พูละแต้มใหญ่ๆแล้ว
เอาทงให้ใครเนี่ย
โอ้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  ใส่ใส่ถุงเลยพี่น้องใส่ถุงเลยใส่ถุงเลย อึบอึบอึบ โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นไปแล้วไปแล้ว ปลาคอโอ้งามงามงาม
มันหมอน
เอาเอาเอา
มันเป็นโง่โง่
ฮะไหลยืนบ่
บ่ทันพูดเนี่ย
อืมคือเห็นไพ่ว่ะ เอาเอา เก็บเราพูละแต้มพี่น้อง ปลาช่อน มาละสองปลานี่หนึ่ง
ปลานิ่นน่ะบ่อนตัวที่ไง
หาอยู่หาอยู่หาอยู่
บ่อนบ่อน มันบ่มีปลานิ่น
พี่น้องมานอยู่เริ่มได้แล้ว ปลาข้อขึ้นแล้วสองปลานิลหนึ่ง เอาพูละแต้มอยู่ตอนนี้ หาอยู่หาอยู่ แหกับมักไว้กับมี ลงเคลียร์เทละผืน พอกำนันกำลังกำลังคุมอยู่ เฮ้ยไม่ออกได้เฉย
ปลาหยัง
ปลาคอ
พอได้เนาะ
ออกได้เฉยวะ โอ้ตาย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 โดดออกเลย เคลียร์แล้วพี่น้องเคลียร์แล้ว มูเคลียร์แล้ว
เอานี้เอานี้ เอานี้เอานี้ เอานี้ว่านั่น
เอาทีมงานมาแล้ววะพี่น้อง ป้าทีมงานมาหลาย คุณทีมงานบ้านกลางมาแล้ว คุณไปหลายแล้วคุณไปทางคุณแล้วพี่น้อง เอาเอาเอาพอกันหากินพอกันพี่น้อง
มามา
เอาหมุดอยู่หมุดอยู่หมุดอยู่
มันมีอยู่หลายอยู่
โดดโอ้โดดเราโดดโอ้ยปลาโดด ว้ายปลาโดด โอ้ยปลาคอตัวนี้ก็โดดดีแต่ว่า
โอ้ยเฮ็ดออกไปหมดแล้วแม่
เอาหมุดอีกแล้ว หมุดแล้วหมุดแล้วเซียนว่านหมุดแล้ว น้ำเลิกพี่น้อง หายาก หายากอยู่หายากอยู่ โอ้หมุดโดนหมุดโดนแถวนี้หมุดโดนวะ ไม่ขยับวะอยู่นอกดัง โอ้สวย พี่น้องขามมาฟังนี่ มาเบิ่งพ่อใหญ่ เราคุ้มอยู่ เรามาวานนอกด่างสองผืนเหรอ สิได้พ่อป่า ขามมาอีกฝั่งหนึ่ง ทีมงานทั้งสองอยู่ทางพุ่นก็คืนนี้เราปลาคอ พ่อใหญ่ปานใด ท่านนั่นกับปลาขาว เอาแล้วสิเคลียร์พื้นระหว่างที่แรกสิเป็นไหน
เลือกจังได๋
<laughs> พี่น้อง เอาเคลียร์พื้นหนึ่ง หมุดแล้วหมุดแล้ว
ปลาถึงจะเลือกปลานี่
หมุดไหลเลย
ตื้นมันสิได้
ปลาปลายังเร็วดิอุ้ยสัมผัสแล้วพี่น้องปลาปลายังเร็ว เอาเอาได้เห็นแล้วปะนี่หมุดแล้ว <laughs> หมุดแล้ว <laughs> เอาเอาเอาปลา เอาพอกำนัน โอ้หมุดโดนหมุดโดน หมุดหายไปเลยวะ ปลาเร็วอยู่ดิ
ปลาดุก
โอ้ปลาดุกมานะพี่น้องปลาดุก ปลาบ่อนคือบ่อนปลาคอแหละ โอ้น้ำเลิกเติบอยู่พี่น้อง ลงมาสัมผัสเลยไกลๆเลย เพิ่งปลาดุกแล้วสิได้ รุ่นใด ว้าย <laughs> งามตัวนี้เฮ้ย
ปลาดุกหน้า
คันสร้างเฮือดุกบานปลาดุกบานเฮาตัวนี้
บ้านลูกบ้าน
ปลาดุกหน้าปลาดุกหน้าปลาดุกบาน งามงามเลยพี่น้อง ใส่สวยเฮ้ยใส่สวย
โอ้ยตัวนี้ล่ะ
คุ้มอยู่คุ้มอยู่ เอ้ยบนปลาคอกันมีอยู่บ่ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวถือว่าใส่ใหญ่เลยปลาดุกตัวนี้ มาเก็บแล้วพี่น้องปลาดุก ใส่ที่สอง <laughs> เอาเอาเอามันมันพอกำนัน
บ้านไปถึงบ่วัน
เอา พอกำนัน ขึ้นแหอีกแล้ว ฟันปลาดุกไปมั้งหัน
ตัวว่าเนี่ยดิ กันตั้งทาดีๆมองเดียวเตี้ยนๆหน่อย
โอ้ยขึ้นอีกแล้วไหม อืมปลาอยู่ฟังทางนอกกับบอนดีดีพี่น้อง เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปเบิ้งไปเบิ้ง ปลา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  ปลา อึบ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 
โอ้พ่อมึนๆละ
เอ้ย พร้อมงามตัวนี้ปลาคอมาอีกแล้วปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน แท็กแต้มแล้วนี่
สองเตรียมนี่ละ
สองแต้มพี่น้องตัวใหญ่นอกนั้นกับปลาขาวเตะ
เนี่ย
เอาเอาตัวงามๆเลยนะลงไปแล้ว เอาเอาเก็บแล้วเก็บแล้ว เอาเอา เฮ้ยมีปลาอยู่พี่น้องมีปลาอยู่ เก็บไปเรื่อยอยู่เก็บไปเรื่อยอยู่ ปลาคอเองวะ
พอพอ
โอ้ยแสบแต้มสามแล้วพี่น้อง แต้มสามแล้วแต้มสามแล้ว แต่เก็บไปเรื่อยๆอยู่ตัวนี้ เอาเริ่มเริ่มได้กันแล้ว
กันบ้านหอดกลางนั่นนะ
เซียนวัน เฮ้ยตัวงามอยู่ตัวงามอยู่นั่นนะ สวยๆนั่นนั่นเอาเก็บเก็บ เสียงแต้มสามแล้ว
แต้มสามแล้ว
ยังมีบอลอยู่ยังมีบอลอยู่
เนี่ย ไฟของปงี้เตียน ไฟแมน
อ
ว่าโต
ื ม ต่อเนื่องเลยวะ เอาเอาเอามาเบิ่งมาเบิ่งหมุดหมุดต่อเนื่องเลย เอาขึ้นมา ไล่กันหรอไหม ยังยังหมุดอีกอยู่
หาเบิ่ง
หาหาหาอยู่พี่น้องหาอยู่
หามีอีก
จอบอลแล้วจอบอลแล้วพุ่น พี่น้องออกมานะปลาคอใหญ่
ไปทางบนละ
ปลาใหญ่ว่านออกแล้ว โอ้ยปลาคอใหญ่ ปุดปุดไปเลยเตะ
ตัวโลกกว่านี่แหละ
อยู่ในนี้ละอยู่ในนี้ละ
ปวดแมงเอ้ย
ลุดลุดลุดเลยพี่น้อง
ป้ากะกะน้อยกะกะก็เห็นแม่
อ่ะมาเบิ่งกระช่างพ่อใหญ่ เราได้ปลาสูตรใหญ่ไปเอาไปเบิ่งกันนะ
เอาขึ้นไปดีๆ
เอ้ยเบิ่งหันบ่ได้เบิ่ง
มันมันเหลือลงน้ำ
บ่เห็นแล้วเอาขึ้นไหม ไปเบิ่งกันนะ
โอ้
งมกันอยู่พี่น้อง มาเบิ่งปลาสูตรพ่อใหญ่กำนัน ปลาสูตรตัวใหญ่อยู่เนี่ยมา โอ้โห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 ใหญ่คือคนวายลีตัวนี้ เอ้ยปลาสูตรเนี่ย ปลาทั่ว ใส่สวยเลยพี่น้อง ปลาขาวสูตร ใช่ใส่งามเลยเอาลงไว้ ปลาดุกเราก็มีนี่พี่น้อง ปลาดุกเรา ปลาดุก ปลาดุกก็ใส่สวยนี่ ปลาดุกพ่อใหญ่ หมุดอยู่ยังหมุดหาอยู่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอ้ยปลานิ่นตัวหนึ่งปลาคอแล้วท่านใดเด้ ปลาคอแล้ววนเอาอยู่เนี่ยปลานิ่นทั้งใน โอ้ย เอาเริ่มได้เริ่มได้แล้ว มุดหาปลาคออยู่พี่น้อง มุดมุดวัดกันอยู่ ทีมงานมันมัน มันจะมาจ่อย แม่ห่าวถือปลาคอ
ตัวนี้แหละ
โอ้ยห่าวมาถือแม่โอ้โอ้ย
แหดีกว่าคน
ปลา โถหาจนว่านั่นไหมพี่น้องหาบ่บ่พอ มันห่าวมาบ่ได้ปลาคอป่ะนี่ เอามาแล้วมาแล้วป่ะนี่ ได้สูแนวปลาเลย เยี่ยมันออกได้แข็งถึงถือว่า
เกี่ยวดอกได้ที่เนี่ย
โอ้ โอ้ ขี้ขี้ขี้ เอาเข้าไปแล้วเอา หลายแล้วหลายแล้วเริ่มได้แล้ว ทีมงานทีมงานมันมัน คุณหาปลาคอพี่น้อง คุ้มคุ้มปลาคออยู่ วันนี้ต่อคุ้มปลาคอพี่น้อง มาแล้วพี่น้องลากมาแล้ว ลากเธอแห ลากเธอหา ลากแหมาแล้วพี่น้อง ปลาคอน้อยพะนะที่น้อยทำไหนมาเบิ่งได้
น้อยทำไหนดินี่
มันมาน้อยเดียงเล่าเถอะเอาคืน ว้ายมันมาน้อยแล้วเนี่ย โอ้ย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 
เอาช่องไอ้ไฟ
โอ้ยบ่ได้เลยทงเอาขึ้นไปทางฟังเอา ขึ้นไปทางฟังขึ้นไปทางฟัง เฮ้ยเอาลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว เอาเดี๋ยวหัวที่ถือป่ะ เอา ลงไปแล้วพี่น้องลงไปแล้วโอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ แจ็คเตรียมเหรอบุนี่หลายแล้วดิพี่น้องหลายตัวแล้ว เอามาแล้วมาแล้วมานี่ ทีมงาน หาอยู่หากิน ไอ้ปลาขอปลาพี่น้อง ปลายังหลายอยู่ปลายังหลายอยู่ เอา ตอนนี้วันอะไรอีกแล้วปลาคอ เอ้ย เสี้ยนต่อกับหมูเคลียร์อยู่พี่น้อง น้ำเลิกได้สินี่น้ำเลิกโค้งนี่ ปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน ปลาคอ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  ตัวตัวตัวงามๆนี่เตะใหญ่ๆอยู่วัน
โต
โอเคอยู่
ให้หมด แข่งกับพ่อกับท่าน
<laughs> พองามๆนี่เนาะ สวยสวยสวยมาแล้วมาแล้วนานโอ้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  โอ้ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง สมควรอยู่สมควรอยู่ฝุ่นฝุ่น ปลาช่อนโอ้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  อืมตัวนี้ไงวะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เสียนวัน มุงมุงงมกับงมสู่กันอยู่พี่น้อง ปลาช่อนใส่กันละงาม เอาเอาเอามันมันทีมงาน เอาเก็บเก็บไว้เก็บไว้อึบอึบอึบ โอ้ใส่ถุงปลาไปเลยพี่น้อง เอาทีมงานหาอยู่หาอยู่หากินพี่น้อง ปลาคอน้อยพะนะ พอกำนันว่าปลาคอน้อย <laughs> น้อยสำใดเนาะพี่น้องเอามาลุ่นมาลุ่น
ได้เลยล่ะได้พกแล้วต้นน้อยไรอ่ะ
โอ้ใส่ผูกไปแล้ว คาบดาง
โอ้ย
ปลาคอน้อยคาบดาง
มึงอยู่นี่ละก็สั่น
<laughs> เนี่ยเฮ้ย ไงตัวนี้ เคอยู่ด้วย
กำหัดกำหัด
<laughs> มาแล้วมาแล้ว เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วพี่น้อง โอ้สามตัวเลย
โอ้โอ้ปวดปวดอัน
เอารุ่นน้อยลงไปก่อนรุ่นใหญ่
อ้าว
เอาเอา
เอาเพิ่นลงไปน้ำ
เอาลงไปน้ำมันนี่พี่น้อง ไปแล้วไปแล้วงมตัวมานะ พี่น้องลือแล้วพี่น้อง พ่อกำนัน ลือแล้ว เนี่ยนี่เราได้สองตัว อีกตัวหนึ่งขาบดางอยู่ในแห่ล่ะ เป็นสาม ได้เก็บอยู่เรื่อยๆพี่น้อง ปลาช่อน ปลาคอ เก็บขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ โอเคโอเค หลายอยู่หลายอยู่มันเลยตัวนี้ ที่เตรียมถุงแล้ว <laughs> เออ เออพูดขึ้นฟังแล้ว เอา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 เก็บ โอ้ตัวใหญ่ก็มีในนี่แม่ หุ่นหลายตัวดิ โอ้ตัวนี้ใหญ่ปะ <laughs> ดินเลย แก่ยากจังน้อยพี่น้อง เทือกหนาว อึบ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 
สวดดักสวด
เออเข้าไปแล้ว ลองดูกันนะโอ้ตัวใหญ่ก็มีโอเค โอ้ละ มันมัน ตายตัวนี้ไหม โอ้ โอ้ยโยนขึ้นมาเทิงรถตัวดิตัวไงตัวไงเฮ้ยบังดิแม่พี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้นี่ไงก็มูแล้วเนาะมึงกันมึงกันโอ้ได้อีเลียบ้านสาวอะเว้ยหมานหมานหวานบ่บอนนะพี่น้องดึกเลยเอาเอาเอาหมานคักมือนี่มากันสามคนก็ได้ทุกคนอยู่ดอกสมควรอยู่ก็สิยังหาอีกอยู่พี่น้องกินข้าวแล้วก็จะกัดต่อไปทั้งพุ่นพะนะเอาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ